ต้องดูช่องอีก ต้องดูช่องอื่นกลบแล้วล่ะ อ่า ถูกต้อง อย่าเสียงดังครับ <chuckles> โอเค ไม่เสียงดัง ช่องหลัก ยอดวิวลด เออ ช่องหลัก ยอดวิวลดลงเยอะเลยครับ พี่ณรงค์ พี่ณรงค์ศักดิ์ เอ่อ ช่องหลักใครอ่ะ ช่องหลักของบอสโจเหรอ มันก็ต้องตาม ตาม พี่รัน มันก็ต้องตามกระแสนะ พี่รันว่า มันก็ต้องตามกระแสแล้วล่ะ เพราะอะไรรู้ไหม อ่า ทุกคนไม่มีเวลา บางคนถ้ามีเวลาก็จะมีช่วงไหนล่ะ ใช่ไหมล่ะ อืม ช่องยอดวิวของพี่รันก็ลด ใช่ครับ ยอดวิวช่องบอสลดลงมากมาก มันเป็นไรครับ ช่วยโหวตอีหลาน้อยเหลือเหลือห้าวันอ่ะขอบคุณมากพี่สงวนอ่ะช่วยกันไปกดโหวตให้อีหลาน้อยด้วยนะ คมชัดลึก อ่า เดี๋ยวพี่รันก็จะลงแล้วนะอืมคมคมก็ยังอยู่อยู่อยู่ก่อนอยู่จนครบดันดันให้ถึงสามร้อยก่อน ทุกคนลงหมดแหละ อย่าลืมนะคะ ทุกคนลงหมดทุกคนอ่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี แต่ละคนก็จะเข้าไปทำช่อง เอฟ ซี ทุกคนก็เริ่มทำช่อง เริ่มทำช่องกันมากขึ้นตอนนี้อ่ะเมืองไทยช่อง YouTube อันติดอันดับหนึ่งพี่รันว่านะ เพราะฉะนั้นคนที่อ่ะตอนนี้บ้านเรานะคะ พี่รันว่า บ้านเราทำมาหากินกันยาก ตอนนี้ก็ขึ้นทำ YouTube กันเยอะๆ แล้วก็ส่งเสริมช่องเอ่อส่งเสริมคณะที่เรารักอ่าส่งเสริมคณะที่เรารักเราชอบ เชียร์เอาเงินเราเอาเงินเราเอาเงินต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เราก็พูดในสิ่งที่ดี แต่อย่าขออย่าขึ้นมาพูดด่าขึ้นฟาด อย่าขึ้นมาพูดด่าขึ้นฟาดเออหากินแบบนี้พี่รันว่ามันไม่โอเคนะพี่รันว่ามันไม่โอเคน่ะ นั่งคือไม่ต้องคือคนไร้สมองอ่ะ คนไร้สมองจริง ๆ คือไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เออ กูนั่งด่าอย่างเดียว ทั้งๆที่ที่คนที่เราเราคนที่มันนั่งด่าอยู่อ่ะก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ให้มันเดือดร้อนเลย แล้วมันขึ้นด่าเพื่ออะไรล่ะ ก็ขึ้นด่าเพื่อเพื่อให้ เอฟ ซี เข้าไปดู ก็ไม่ต้องเข้าไปดู พี่รันว่าพี่รันก็เข้าไปดูแล้วนะ เออพี่รันก็ไปแอบดูหลายๆช่องนะ ไม่ว่าจะเป็นสายด่า เออฝั่งเออเออแต่ละฝั่งแต่แต่ละช่องแต่ละช่องอ่ะ พี่รันเข้าไปดูมันมันก็ลดนะ มันก็ลดคนดูก็สองร้อยสามร้อยเมื่อก่อนก็หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยก็มีพวกเราเนี่ยเข้าไปดู แต่ถ้าเราไม่ไปดูเขาก็มีอยู่ประมาณนั้นแหละสองร้อยร้อยสองร้อยอยู่ประมาณนั้นแหละ ก็ช่องของพี่รันก็เหมือนกัน มันก็อ่ามันเข้ามาแอบมาส่องมาดูมาเบิงมาเบิงดู พอมันเห็นว่า เออเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา เออไม่ไม่ได้ว่าอะไรเขาเออไม่ได้ว่าฝั่งเขา มันก็ไม่เข้ามาดู มันก็เหมือนอย่างที่เราพูดนี่แหละว่าอย่าไปเข้าไปดูมัน อย่าไปให้ยอดไลค์ยอดวิวมัน เออมันก็พูดเหมือนอย่างที่เราพูดนี่แหละ <laughs> นะ พี่สุชาติขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่รัน ถูกต้อง อ่าน้องทีถูกต้อง วงสาวน้อยเยอะขึ้น เอฟ ซี ก็กระจาย เอฟ ซี ก็ไปดูเอ่อไม่ทั่วถึง อืมพี่รันก็ดีใจแล้วพี่รันมาขึ้นคุยขึ้นพูดแบบนี้ เชียร์อีหลาน้อยยืนหนึ่งอีหลาน้อยชัดเจน แล้วก็ให้กำลังใจอีหลาน้อยแบบนี้แหละ พูดคุยสิ่งดีๆส่งเสริมคนดีๆส่งพูดสิ่งดีๆ ไม่ต้องขึ้นมานั่งด่านั่งฟาด แต่ใครที่เข้ามาช่องพี่รันเข้ามาด่าพี่รันพี่รันก็ฟาดพี่รันก็ด่า แต่จะให้พี่รันหยิบจับ หยิบจับคณะอื่นคนอื่นขึ้นมาด่ามาฟาด โดยที่โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเลย แล้วก็โดยที่เราจะต้องมาปกป้องอีหลาน้อย มันไม่ใช่ไง เราปกป้องอีหลาน้อยในทางที่ดีได้ ปกป้องในทางที่ดีก็คือเราก็อ่ะหยิบจับสิ่งดีๆของอีหลาน้อยขึ้นมาพูดมาคุย แล้วก็ไม่ต้องขึ้นไปด่า ไปว่าใครช่องไหนไม่ต้องเอาขึ้นมาเป็นประเด็น ไม่ต้องอ่ะขึ้นมาหวังยอดไลค์ยอดวิวหวังรายได้ พี่รันไม่พี่รันบอกแล้วไงช่องพี่รันนะจ๊ะเนี่ยมันเอาเงินไปทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องพี่รันนะจ๊ะสองเราก็ไม่เอาขึ้นมาฟาด เราก็ขึ้นมาพูดในสิ่งสร้างสรรค์ อืมลงคลิปอ่าส่งเสริมสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่รันมันมันเป็นสิ่งที่ดี อ่า ผ่านอย่างเดียวเอ่อไม่ดูไม่เอ่อไม่ให้ค่าสบายใจไทยแลนด์ขอบคุณครับพี่สมศักดิ์ยอดยิ่ง ช่องเกิดขึ้นมามากครับ คนเลยแบ่งกันไป ขอบคุณพี่สุชาติ พี่ต้นนาคูณขอบคุณมาก คนดูเยอะคือช่องเสี่ยวนนท์กับช่องพ่อแม่น้องครับ ยอดวิวเยอะมากถูกต้อง ตอนนี้อ่าช่องเสี่ยวนนท์ช่องเสี่ยวนนท์แล้วก็ช่องอ่าอ่าพ่อแม่น้อง ก็คือพ่อแม่น้องคือ เอฟ ซี หลาน้อยไง ใช่ไหมล่ะเป็น เอฟ ซี หลาน้อย แล้วก็รายได้น้องเขาก็น้องรายได้น้องมาปุ๊บน้องก็จะได้เอาไปผ่อนเอาไปผ่อนอ่ารถตู้ ใช่ไหมล่ะ อืม รอเปิดวงทีนี้ก็จะรู้ว่ายอดจะตกไหมครับ เฝ้ารอบอสทำคอนเทนต์กับอีหลาครับ ไม่ได้ยิ้มไม่ได้หัวเราะหลายวันแล้วครับ ถูกต้องค่ะ พี่บุญเชิดขอบพระคุณมากนะคะพ่อคำคูณสวัสดีค่ะสวัสดีครับพ่อคำคูณฝากพ่อช่องฝากช่องพ่อคำคูณด้วยนะพ่อคำคูณก็สายบุญสายทานนะ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อคำคูณนะคะสู้ๆโอเคขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอ่าเดี๋ยวพี่รันก็จะตัดคลิปลงคลิป เออ ก็ช่วยไปดูคลิปสั้นๆให้พี่รัน